สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีไปทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องคำนำโชคพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ข่าวดีพี่น้อง เพิ่นเอาหินเอาทรายมาลงเนาะ สิได้ก่อพี่น้องเอ้ยให้อิฐก็ย่านบ่พอดอก
คือสิบ่พอดอกเนาะ
แม่นย่านบ่พอดอกอันนี้ดินจี่เฮานี่กะ
แม่ เอาลงใส่จ้ะวะ
เพิ่นเอามาส่ง เฮาว่าสิเอาลงบ่อนเก่านี้นี่
เอาลงผีเนาะ
แม่น
บ่ลงที่เนาะ
บ่ล่มดอกมันแห้งเลย เพิ่นเอาหินทรายมาส่งให้ บ้านได้ก็เจ้าน่ะ บ่ บ้านโนนเขียนบ่หรือบ้าน
อยู่โนนชมพู
เออโนนชมพู อ๋อ
ไปทางนั้นร้านเลยเว้ย
ได้อยู่บ่จักหากรถใหญ่เขาก็มาเทอันนี้หาอยู่ได้ นี่เทดินจี่นี่
มันสิเป็นหินในลงก่อน
โดย
เดี๋ยวเพิ่นสมองนั่นน่ะสิทอซ้ายเนาะ
แมน
บัดนี้หินเฮาสิลงซ้ายบัดนี้
ลงนี่ก็ได้เฮียงแกมาโลดเอาแบบง่ายๆก็ได้
เจ้าสิได้ถอยหลังแล้ว
โดย เพิ่นบ้านโนนชมพูเนาะเพิ่นมาเขียนป้ายไว้เฮาก็เลยสั่งนำเพิ่น เฮาเห็นป้ายแล้วมาติดไว้หั้นเด้
อ้าวเราว่าอันจี้คือว่าเนาะโอ้ยของประจักษ์เราว่านะ
แม่น ป้าเพิ่นสิเข้าได้อีบ่เนาะ ทางเข้าเฮือนน่ะคือน้อยแท้ สิเข้ามาได้อีบ่ โอ้ยโดยอย่าหาวเพิ่นลูก ทางมันก็น้อยเนาะเพราะว่าบ่ค่อยรถใหญ่บ่ได้ค่อยเข้ามาปานใด มีแต่รถไถก็เลยบ่ได้เฮ็ดใส่ท่อใหญ่บ่ได้ใส่ท่อหลาย โดยเอ้ย ป้าดเถอะพี่น้องเอ้ยคันบักใหญ่บักเต เพิ่นเอามาส่งถึงที่เลยพอเพิ่นเขียนป้ายไว้ในข้างหนทาง ตะกี้เพิ่นสิมาติดไว้ในเรือนเฮาเพิ่นเห็นยังบ่แล้วเพิ่นน่ะ เออ พอดีมันแห้งแล้วมันคือสิบ่ล่มดอก ป้าพี่น้องสิมาฆ่าเลยเนาะ เอ้ย ดุยเอ้ย ดุย เด็บ มันหนักเนาะ คือว่าแล้วมันหนักมันเลยอวยยาก แม่ใหญ่จึ้น ไปไหนจักหน่อยเฮาว่าอยากเอาไปขามาแล้วยืนน่ะ โดย
กินไปกินมาค่าไหนลมไหนหนักไหน
หรือว่าเอาพืชออกในคลองนี้เลยถอยเข้ามาอีกจะหน่อยละคลองเลยบ่
แม่นพาไว้มา
ไปไล่เที่ยวไล่ระยะเท่านั้น มันยังยาน่ะถอยเข้ามาอีกจะหน่อยแล้วก็ถอกเลยนะ เออ มันก็เก็บเอาแน่น่ะมัวน่ะ
เป็นยามมันล่มเนาะ พอรถมันหนัก โดย แม่ใหญ่จึ้นเจ็บหลังซ้ำ
ใช่ กับมันบ่ได้น้อยแต่หันนั้นมันบ่อยากให้แย่กันปานใดแม่นบ่เท่าที่ว่านะ
แม่น พอแล้ว เออ พอดีลงเหมือนเก่าก็ได้เนาะ ป้าเถอะ ได้ใส่บักลายนะ อืม แม่มันใหญ่แล้วมันอวยยากมันหนัก เพิ่นก็ได้เอามาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จีซีมัง
คิดว่าคนน้อยสิตื่นลงได้เสียงมันดัง <laughs> นอนนิ่งเลย โดย
โอ้ย
เพิ่นไปเกี่ยวข้าว ลูกห้านี่แหละ
เออ
3,500ได้เนาะ
อุ้ยเศรษฐกิจกูเหมือนย่อมย่อม
ก็ยาหรอก
แพงไปแล้ว
มันก็สิจำกับอีเกียพ่อยายกอแต่บองนอนก็หันก็
อืม
ก่อนนอนแม่ใหญ่จื้นเพิ่นน่ะลุกขึ้นมายากพี่น้องเอ้ย
ยา มาดีพี่น้อง
กินคือหมูนี่
พ่อยายกอแต่
แม่น
ว่าสิอยู่เก่าไป
งหันก็ยาหรอก
FC
ขึ้นมาเป็นนี่แหละ
แม่น
ของแต่แล้วจะเกี่ยวเขา
บ่ได้ไปเฮิงอะไรนี่กันเลย
ก็เรียกว่า 3,500โทรว่างอยู่ของบ้านถามเบิ่งเนาะ
โดย
ว่านี่มันนั่นบ่คือเก่า
มันหลบไปแล้วไปซื้อรถคือเก่าวันนี้
ขึ้นหมดแต่มีแต่ละอย่างมันขึ้นหมดหมดขายไปโอ้ยขึ้นทุกคน
คือว่ามาส่งอีกแล้วว่า
ขึ้นทุกคน แม่นแต่พุ่นน่ะแม่นแม่น
แต่เก่านะราคาซ้ำหา
จ้ะผมไปถามเบิ่งอยู่
แต่ปีแล้วขึ้นล้างนั่น วันนี้มาน้ำมันขึ้นแล้วกัน
ยอมเหลือมันบ่เหลือ
เงินบาทขึ้นแล้วก็น้ำมันก็ขึ้น แสนหาแล้วขึ้นนั่น
น้ำมันใส่300,000อันนี้ขึ้น400,000แล้วก็ขึ้นอีกน้ำมันใส่มันบ่คุ้มเด้มันเบิด
400,000 ก็ใส่ยัง คือเก่าจังว่านะ
แต่ก่อน
เพื่อสิมาฮอดเนาะป้าอยู่ไสนี่เอาอยู่คลองบ่
300,000 ปลาย สวรรค์สวรรค์
ป้าเอาอยู่สวรรค์พุ
สวรรค์แม่นแหละแปรคลองเลยบอลจะปล่อยไปเอานั่น
ไปของพุ่นแหล้ว
อ๋อ
เอาไปเอาบอลมาถึงแล้วนี่นั่น
โดย
กันคือ
เขาเห็นบ้านนี่นะทางบ้านอันน้องบัวทานน่ะกองบักใหญ่หนึ่งใช่นะ
มันเป็นแห่ทราย แห่ทรายมันพักมันหินหน่อยหินยังพักแห่ทรายสวรรค์นะหินหน่อยครับ
อ๋อ โดย
มันเป็นหินอ่อนหินนั่นหินสวรรค์น่ะ
เพิ่นเอามาแต่สวรรค์พระพี่น้องเอ้ยหินทรายเพื่อจะได้มาฮอดนี่ก็เป็น
โอ้ย
ชั่วโมงสองชั่วโมงพอแล้วนี่เนาะมันหนัก
ไปแต่ตั้ง5 โมงไปแต่4 โมงพุ่นแล้วจังมาฮอดนี่นะ
อ๋อลุกแต่4 โมงเช้า
แม่นแม่น
อืม
หลายรถแต่เขาเอา
โอ้ยเงินเพิ่นแต่มาก
อืม
แม่นมาคือหยังนี่
ยังก็โทรหาปูนเด้ก็ได้ปูนได้ปูนเอามาแล้ว
โดย
ปูนน่ะยังเบิ่งก่อน <laughs> เบิ่งก่อนสั่ง
หากเบอร์โทรก็ได้อีดอกเบอร์โทรเพิ่นก็ได้โดย
ปูน แล้วก็
คันว่าสิสั่งหลายกับเพิ่นก็สิเสียเที่ยวหั่นเด้สิเอาทีละเล็กละน้อยหั้นนะ
โดย แม่น
เบิ่งเงินตามเงินนี่แหล้ว
เดี๋ยวสิ
เงินก็บ่หลาย
โดย
เราบันไดมาส่งบัดนี้
แต่มาส่งให้ดำละตูนละได้ก็
แม่น
โดย
เป็นปูนเป็น
นึงก็แล่นเขามาส่งให้
โดย
10 สอบไปยัง
ใช่ดอกอยู่โนน
ปูนน่ะ
ก็มาส่ง
สมพูน
บอกหลายปานใดปูนเขียวปูนอะไรน่ะ
อยู่บ่
ยังเป็นต้นซะจังมาส่งชาวสอบเสมอจังมาส่ง
เอาปูนไทยบ่
เออโตหลายปานใด
โอ้ยปูนไทยบ่มีเด้ปูนไทย
โตหลายปานใด
ตัว600,000
ปูนไทยน่ะมันสิดีได
ถ้าเป็นสอบได้จ้ะ
หืม
ตัวปูนแดงนะ700,000ตัวหนึ่งนะ
อืม
ตัวนี้นะ
ปูนก่อเด้
ถ้าเป็นสอบเด้
สาม
ถ้าเป็นสอบได้สอบไม่ได้
สอบ30
โอ้มีคนหน่อยอยู่เทิงรถพอ
มา
อ่า
คนหน่อยนะ
ราคาเดียวกันเบิดบ่อปูนน่ะ
30ก็35ตัวแดง35ตัวเขียวนี่
ตัวมาเทพื้นปูนแดงนี่35ปูนก้อนกับปูนเท่าสามนั่น30
ราคาส่ง
สอบหนึ่งนะ
30,000
ตัวหนึ่งอ่ะเท่าไหร่ก็
เก้าสอบ
หกค่าสอบ600,000
เก้าสอบมัน600,000
600,000กีบตัวเขียวตัวแดงก็เดินแสนหนึ่ง
พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรจะได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องเอ้ยสบายดี